サワディーカー、
นี่ Susukino Zigoro
Susukino Zigoro です。月刊スパチョーク通信、
ข่าวช็อกสปารายเดือนเริ่มต้นขึ้น
今月も参りましょう。なかなかね、波に乗れない札幌ですけれど
ซัปโปโรทำผลงานได้ไม่ดีนักแต่ผลงานของสุภโชคในสถานการณ์นั้นเป็นอย่างไร
も、その中でスパチョークのね、活躍がどのようなものだったのかっていうのをね、
เราจะแบ่งปันปฏิกิริยาของผู้สนับสนุนในพื้นที่กับคุณ
現地サポーターの反応とともにお伝えしてまいります。第11節セレッソ大阪戦。
นัดที่ 11เซเรโซโอซาก้า
この試合もスパチョークはスタメンで出場いたしました。今季のセレッソっていうのは優勝を狙える強さを見せております。で、このアウェーでのね、試合は相当厳しいものになることは予想されました。なんですけれども、先制したのは札幌でした。
สุภโชคจะอยู่ในรายชื่อตัวจริงของเกมนี้ด้วย ฤดูกาลนี้เซเรโซโชว์ความแข็งแกร่งมุ่งเป้าแชมป์ นัดเยือนครั้งนี้คาดว่าค่อนข้างยาก อย่างไรก็ตามเป็นซัปโปโรที่ทำประตูได้ก่อน อาซาโนะตัดสินใจหลังจากผ่านทะลุไปได้
スルーパスにね、抜け出した浅野が決めました。なんですけれども、後半に
อย่างไรก็ตามครึ่งหลังได้จุดโทษและสกอร์เสมอกัน
PK をね、取られて同点になってしまいます。で、結局試合はね、1-1の
สุดท้ายการแข่งขันก็จบลงด้วยผลเสมอ
ドローに終わりました。で、スパチョークは後半のアディショナルタイムまでプレーしております。で、ボールを持てばね、何かやってくれそうな期待感がありまして、
สุภโชคเล่นจนทดเวลาเพิ่มในครึ่งหลัง ฉันรู้สึกว่าเขาจะทำอะไรบางอย่างถ้ามีลูกบอล และเขาก็รับหน้าที่อุ้มลูกบอลไปข้างหน้าจริงๆ
実際ね、ボールを前に運ぶ役割は担ってくれました。
ฉันคิดว่าฉันได้งานที่ดี
まずまずのね、活躍はできたんじゃないかなというふうに思います。で、札幌サポーターからもね、
จากผู้สนับสนุนซัปโปโร สุภโชคคือผู้เล่นคนสำคัญ
スパチョークは外せないねっていうようなね、声が上がっておりました。で、このセレッソ戦については、
มีเสียงกล่าวว่า แมตช์นี้พบกับเซเรโซเราครองเกมได้และถึงแม้จะเสมอกันแต่ผมคิดว่าเป็นไฟที่ดีที่ประเมินได้
試合をね、支配することもできていたんですよ。で、ドローではあるんですけれども、評価をね、してもいいんじゃないかなっていう戦いはできたかなと思います。ただ、勝ち点がね、あまりに
อย่างไรก็ตามเนื่องจากขาดแต้มทำให้สถานการณ์ยังคงยากลำบากเนื่องจากยังคงอยู่ในโซนตกชั้น
足りてない状態ですので、未だにね、降格圏に沈んだままっていう苦しい状態は続いております。第12 節FC 東京戦。
นัดที่ 12 FC โตเกียว
このFC 東京も、今季は好調で、
FC โตเกียวก็ทำได้ดีเช่นกันในฤดูกาลนี้เรียกได้ว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ยาก
難敵と言えます。で、日本ではゴールデンウィークっていうね、大型連休中の
ในญี่ปุ่นเกมดังกล่าวจะจัดขึ้นในช่วงวันหยุดยาวที่เรียกว่า
試合でした。
Golden Week เกมในบ้านที่ดึงดูดผู้ชมจำนวนมาก
たくさんの観客が集まるね、注目のホームゲームで、何としても勝ちたいところではありました。
ฉันต้องการที่จะชนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
で、スパチョークはもちろんスタメンです。
สุภโชคเป็นตัวจริงในนัดนี้ด้วยไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาเป็นส่วนที่ขาดไม่ได้ของทีม
で、もはやチームに欠かせない存在であることはもう間違いありません。もうスパチョーク頼むってチームを救ってくれっていうね、もう悲壮感あふれる声もサポーターからはね、上がっていました。で、試合なんですけど、前半早々にね、なんと札幌が先制いたします。で、馬場のクロスが運よくね、もう相手ゴールに吸い込まれるラッキーゴールだったんですよ。
สุภโชคกอบกู้ทีม นอกจากนี้ยังมีเสียงเศร้าจากผู้สนับสนุน ซัปโปโรขึ้นนำตั้งแต่ครึ่งแรก ประตูชัยเมื่อบาบาครอสบอลโชคดีดูดเข้าประตูคู่ต่อสู้
なんですけどもね、
อย่างไรก็ตามการพัฒนาอย่างกล้าหาญส่งผลให้เกิดรูปร่างที่มหัศจรรย์
大胆な展開から素晴らしい形ができていましたんでね、ただのラッキーとはね、言えないかなっていう感じはいたします。
ดังนั้นจึงอาจไม่ใช่แค่โชคเท่านั้นแต่นั่นคือทั้งหมดที่ดีเกี่ยวกับมัน
で、ところが良かったのはここまでで、
หลังจากนั้นฉันก็สามารถสร้างเวลาในการโจมตีได้แต่ฉันไม่สามารถได้รับแต้มเพิ่มเติมใดๆ
その後もね、攻める時間帯は作れていたんですけれども、追加点が奪うことができません。で、そのうちにFC 東京に
ในที่สุดพวกเขาก็ปล่อยให้ FC โตเกียวตีเสมอได้
同点弾を許すと、
แต่ในครึ่งหลังพวกเขาเสียประตูเนื่องจากความผิดพลาดร้ายแรง FC โตเกียวขึ้นนำดึงกลับมาเสริมตำแหน่งหน้าประตูให้แข็งแกร่ง
後半には致命的なね、ミスから失点してしまいまして、リードしたFC 東京っていうのは引いてね、ゴール前を固めます。
で、札幌はこの堅牢なね、FC 東京守備陣を崩すことができずに、
ซัปโปโรไม่สามารถทำลายแนวรับอันแข็งแกร่งของ FC โตเกียวได้และสุภโชคก็ออกจากตำแหน่งในช่วงท้ายเกม
スパチョークもね、試合終了間際に、退きます。
เกมจบลงโดยไม่มีการปรับปรุงใดๆในสถานการณ์
そのまま事態が好転することなく試合は終了。で、ホームでのね、
มันเป็นความพ่ายแพ้ที่ยากลำบากในเกมเหย้า
試合で手痛い敗戦となりました。とにかくね、もうミスが痛かったですし、
อย่างไรก็ตามความผิดพลาดนั้นเจ็บปวดและเราไม่สามารถได้รับคะแนนเพิ่มเติมแม้ว่าเราจะเป็นผู้นำก็ตามในระหว่างนี้ฉันก็ถูกตามทัน
先制しながらね、追加点が奪えないんですね。で、そのうち追いつかれるいつもの展開となってしまいました。
และสุดท้ายฉันก็พ่ายแพ้ตามปกติ
で、スパチョークもこの試合ではね、違いをちょっと見せることができずに、残念な試合になってしまいました。
สุภโชคยังสร้างความแตกต่างไม่ได้ในแมตช์นี้ทำให้แมตช์นี้น่าผิดหวัง
で、チームは最下位の
ทีมยังคงอยู่ที่ด้านล่าง
ままです。第13 節川崎フロンターレ戦。
นัดที่ 13 คาวาซากิฟรอนตาเล่ คาวาซากิซึ่งชนาธิปก็เคยเป็นอดีตเช่นกัน
チャナティップもね、所属していました、川崎は。で、一時期は無敵ともね、言える最強チームだった。
ครั้งหนึ่งพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดที่สามารถกล่าวได้ว่าอยู่ยงคงกระพันในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาผู้เล่นคนสำคัญได้ถูกย้ายออกไปต่างประเทศทีละคนและผู้เล่นที่มีประสบการณ์ที่เหลือก็มีอายุมากขึ้น
最強だったんです。で、近年は主力選手が次々ともう海外にね、移籍してしまいまして、残ったベテランもだいぶね、高齢化しているんです。で、戦力が明らかに落ちているせいか、
ฤดูกาลนี้ซบเซาอาจเนื่องมาจากความแข็งแกร่งลดลงอย่างเห็นได้ชัด
戦力が低迷しております。
แม้ว่าจะเป็นเกมเยือนซัปโปโรก็อยากจะชนะนัดนี้และคว้าโอกาสไว้ได้
アウェーとはいえ、札幌はこの試合に勝って復上のね、きっかけをつかみたいところでした。で、スパチョークは当然スタメン出場。
แน่นอนว่าสุภโชคจะอยู่ในรายชื่อตัวจริง
ところが、
อย่างไรก็ตามในแมตช์นี้ความแตกต่างระหว่างความแข็งแกร่งของแต่ละคนและความแข็งแกร่งของผู้เล่นออกมาไม่สามารถหยุดกอมิสอดีตทีมชาติฝรั่งเศสของคาวาซากิได้
この試合はもう個の力、選手の力の差が出てしまいます。川崎のね、元フランス代表のゴミスを止めることができません。もう、
เสีย3 ประตูรวม PK ด้วยความแข็งแกร่งความเร็วและทักษะ
強さ、速さ、うまさ、PK も含めまして。ゴミスは日本に来て、
โกมิสทำแฮตทริกแรกได้สำเร็จนับตั้งแต่มาญี่ปุ่นเพียงครึ่งแรก
ハットトリックをね、前半だけで達成いたしました。もうこの時点で勝負ありでした。
เมื่อมาถึงจุดนี้มันเป็นการต่อสู้ซัปโปโรประสบความสำเร็จในการสร้างเวลาในการบุกในช่วงแรกแต่พลาดโอกาสชี้ขาดไปทั้งหมด
で、札幌は序盤に攻め立てる時間を作ることには成功したんですけれども、決定機でことごとく外してしまったんです。で、後半はメンバーも変えて安定した戦いもできていましたし、攻撃の
ในครึ่งหลังเราเปลี่ยนผู้เล่นตัวจริงและสามารถเล่นเกมได้อย่างมั่นคง และเราสามารถสร้างแนวรุกที่แข็งแกร่งได้
形っていうのはしっかりと作れてはいました。なんですけども、シュートの部分でのクオリティが低くて決まりません。
อย่างไรก็ตามคุณภาพของชิ้นส่วนช็อตนั้นต่ำและไม่แน่นอน
もうフィニッシャーがいないんですね。
ไม่มีตัวจบสกอร์
で、スパチョークはフル出場でした。
สุภโชคก็เข้าร่วมเต็มตัวสุภโชคกำลังทำงานแต่ไม่ได้ผลลัพธ์ฉันเสียใจจริงๆกับสถานการณ์ปัจจุบัน
で、スパチョーク自身が機能しているだけにね、結果が出ない今の状況っていうのは本当に悔やまれます。で、この日もアシストがつくこと間違いなしの決定的なパスを送ったんですけど、
ในวันนี้เช่นกัน เขาจ่ายบอลเฉียบขาดซึ่งแน่นอนว่าจะได้แอสซิสต์แต่มูซาชิกลับตึงเครียดและพลาดไป
でしまった武蔵が外してしまったんです。もう今のチーム状況ではね、スパチョークに申し訳ない。
ฉันรู้สึกเสียใจกับสถานการณ์ปัจจุบันของทีมแม้ว่าเขาจะเล่นได้ดีมากก็ตาม
あれだけ良いプレーをしてるのに。で、降格したらスパチョークは残ってくれない。
ถ้าโดนลดตำแหน่งสุภโชคก็ไม่อยู่
で、スパチョークを活かせるストライカーが必要だ。
เราต้องการกองหน้าที่สามารถใช้ประโยชน์จากสุภโชคของเขาได้ถ้าสุภโชคบาดเจ็บก็จบทีม
スパチョークが怪我をしたらチームが終わるっていうね、ような声が
ฉันได้ยินเสียงเช่น
聞こえてきました。
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นเศษ 1/3ของฤดูกาลจบลงด้วยซัปโปโรเป็นอันดับสุดท้าย
私もね、そのように思います。で、札幌は最下位のままシーズンの3 分の1が終了しました。
นี่เป็นสถานการณ์ที่อันตรายร้ายแรง
的にね、これ危ない状況になってきました。第14 節ジュビロ磐田戦。
นัดที่ 14 จูบิโลอิวาตะ ซัปโปโรเข้ามุมแต่ต้องเจอกับอิวาตะในบ้านซึ่งน่าจะเป็นคู่แข่งในการตกชั้น
追い詰められた札幌だったんですけどもね、残留争いのライバルになると思われる磐田のね、ホームで対戦いたしました。
อิวาตะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากหากไม่มีผู้เล่นเก่งๆเนื่องจากอาการบาดเจ็บและซัปโปโรก็ไม่สามารถแพ้ในนัดนี้ได้สุภโชคยังอยู่ในรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของเกมนี้
で、磐田はね、エースを怪我で欠く苦しい状況で、札幌としてはね、この試合絶対に落とせないんですよね。で、スパチョークはこの試合でもスタメン。もう当たり前です、これね。
ตอนนี้ก็ไม่น่าแปลกใจเลยอย่างไรก็ตามมันคงจะน่าแปลกใจถ้าเขาถูกละทิ้งจากรายชื่อตัวจริงในส่วนของแมตช์นั้นเราเห็นการเคลื่อนไหวมากมายมุ่งเป้าไปที่พื้นที่ด้านหลังคู่ต่อสู้ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
逆にスタメンから外れた時の方がね、ちょっと驚きです。で、試合の方なんですけれども、これまで見られなかったね、相手の裏のスペースをね、狙う動きが随所に見られました。で、クリアのね、こぼれ球を収めたスパチョークは裏に抜けるね、浅野の動きを確認すると、
จากนั้นพอจับบอลหลุดได้และเห็นอาซาโนะเคลื่อนไหวหลังสนามก็จ่ายบอลได้สมบูรณ์แบบ
そこにしかないっていうね、完璧なスルーパスをこう出したんですね。
อาซาโนะยิงเข้าประตูของคู่ต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมและขึ้นนำ
で、浅野がこれを見事に相手ボールに浸して先制。もうスパチョークのね、アシストがつきました。
สุภโชคได้รับการช่วยเหลือ ความร่วมมือระหว่างอาซาโนะและสุภโชคนั้นสมบูรณ์แบบในช่วงสุดท้ายของแมตช์เราได้แทนที่ผู้เล่นด้วยความสามารถในการป้องกันและเลือกเล่นแบบตั้งรับ
浅野とスパチョークの連携バッチリです。で、終盤は屈強な選手を投入してね、守りきる戦いを選択いたしまして、見事に逃げ切って、
พวกเขาหลบหนีได้อย่างยอดเยี่ยมและคว้าชัยชนะครั้งที่ 2ของฤดูกาลโดยหนีจากอันดับสุดท้ายเส้นทางของสุภโชคเป๊ะ
今季2勝目を挙げました。いやー、最下位脱出を果たしました。スパチョークのね、パス完璧でした。
ดูเหมือนง่ายที่จะทำงานร่วมกับอาซาโนะ
浅野とはね、やりやすそうだなと思って見ておりました。
สุภโชคจะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้
もうスパチョークならなんとかしてくれるな。ね。まあ、そんなね、声がサポーターからはね、聞こえてくるほか、まあ、元
นอกจากจะได้ยินเสียงแบบนี้จากผู้สนับสนุนแล้วโคตะโยชิฮาระอดีตตัวแทนประเทศญี่ปุ่นก็เช่นกัน
日本代表のね、吉原幸太さんも、
เมื่อบอลไปหาเขาคนรอบข้างเขาก็เคลื่อนไหวและแน่นอนว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มั่นคงที่สุดตอนนี้ยังดีที่ได้บอลให้เขา
彼にボールが入ると、周りも動けているし、今一番安定しているのは確か。彼にボールを集めていくのが今は良い。というね、お墨付きを
ฉันเขียนเกี่ยวกับการอนุมัติของฉันในคอลัมน์ของฉัน
ご自身のコラムで書き綴っておりました。で、現状ね、札幌のエース格になっているっていうのはもう間違いないでしょう。
ไม่ต้องสงสัยเลยว่าปัจจุบันเขาอยู่ในอันดับที่เป็นเอสของซัปโปโร อย่างไรก็ตามในช่วงท้ายของการแข่งขันเกิดอุบัติเหตุขึ้นโดยที่อาซาโนะได้รับบาดเจ็บและถูกหามออกไปบนเปลหาม
ところが、試合終盤にですね、浅野が負傷して、担架で運ばれるね、アクシデントが発生いたしました。で、後日、
ต่อมามีข่าวออกมาระบุว่าเนื้อฉีกขาด
肉離れとのね、リリースが出てしまいました。
ฉันแน่ใจว่าฉันจะออกไปประมาณ1 เดือนตอนนี้
これでも1ヶ月程度はね、離脱は確実かなと。で、今一番点が取れて、スパチョークとの連携もバッチリだったね。
การจากไปของอาซาโนะที่ทำคะแนนได้มากที่สุดและทำงานร่วมกับสุภโชคได้อย่างลงตัวนั้นเจ็บปวดเกินไปสำหรับทีม
浅野の離脱がチームとしてはこれは痛すぎます。第15節の柏レイソル戦。
นัดที่ 15 คาชิวะเรโซ
もう勝ち点が全然足りてない札幌は、もうアウェーだったんですけどね。
ซัปโปโรมีแต้มไม่พอถึงจะเป็นเกมเยือนแต่ก็อยากชนะเกมนี้
この試合には勝っておきたいと。で、もちろんスパチョークはこの試合でもスタメンでした。
แน่นอนว่าสุภโชคก็อยู่ในรายชื่อตัวจริงของเกมนี้ด้วยเนื่องจากอาซาโนะหายตัวไปเนื่องจากอาการบาดเจ็บคิมกุนฮีที่เก่งหลังการเล่นจึงได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนัดแรกในฤดูกาลนี้การแข่งขันยังคงเป็นการต่อสู้แบบกลับไปกลับมา
で、浅野が不調欠場となった影響もありまして、ポストプレーが得意なね、キム・ドンヒが今季初のスタメンとなります。で、試合の方は一進一退の攻防が続いていましたけれどもね、セットプレーから柏が先制。
แต่คาชิวะขึ้นนำจากการเล่นเซตหนึ่ง
なんですけれどもね、後半早々に狛江が同点弾を
อย่างไรก็ตามโคไมทำประตูตีเสมอได้ในช่วงต้นครึ่งหลังและเกมรุกของซัปโปโรยังดำเนินต่อไประยะหนึ่ง
決めるとね、その後しばらく札幌のね、こう、攻勢が続いていました。
อย่างไรก็ตามปัญหาที่ซัปโปโรไม่สามารถทำคะแนนเพิ่มได้ท่ามกลางการพัฒนาที่เร่งรีบนี้ก็มาถึงคราวนี้เช่นกัน
ところが、札幌はこの押している展開の中で追加点がね、奪えない問題が今回もこう表面化いたしました。追加点奪えないまま、
เราทำผิดพลาดมากมายในแอดโดยไม่สามารถทำคะแนนเพิ่มเติมได้
アディショナルタイムに2 となって
และเราเสียคะแนนไปเราแพ้
1 対2で敗れてしまいました。
1-2
で、スパチョーク自身もね、悪くなかったんですけれども、
สุภโชคเองก็ไม่ได้แย่แต่ความร่วมมือกับกอนฮียังไม่ดีนัก
ゴニとの連携がまだいまいちで、裏のスペースにね、走るんですけど、後ろからパス出てこなかったとかね。
ฉันวิ่งเข้าไปในพื้นที่ด้านหลังแต่ไม่มีผู้ใดผ่านเข้ามาจากด้านหลัง
この試合ではね、本来の力を発揮していなかったかなっていう印象でした。
ฉันรู้สึกประทับใจที่ไม่สามารถแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาอย่างเต็มที่ในแมตช์นี้ด้วยความพ่ายแพ้ต่อคาชิวะแต้มต่างกับทีมที่เหลือจึงค่อยๆขยายกว้างขึ้นอาโอกิที่มีรูปร่างดีในนัดนี้ถูกเปลี่ยนตัวออกเนื่องจากอาการบาดเจ็บ
柏に敗れたことで、残留圏との勝ち点差が少しずつ広がりつつあります。で、この試合で調子を上げていた青木が負傷交代。
ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ
筋腱トラブルと見られまして、
และเขาน่าจะต้องพักหลายเกม
数試合のね、離脱となりそうです。もうまさに崖っぷちのね、
สถานการณ์ที่ยากลำบากยังคงดำเนินต่อไปณขอบหน้าผา
厳しい状況が続きます。ルヴァンカップ3 回戦の長野パルセイロ戦。
เลเว่นคัพรอบ 3 พบนากาโนะปาเซโรการแข่งขันชิงถ้วยซึ่งจัดขึ้นในวันกลางของการแข่งขันลีกจะเล่นโดยสมาชิกรุ่นเยาว์เป็นหลัก
で、リーグ戦のね、中日に開催されたカップ戦なんですけど、若手主体のメンバーで挑むことになりました。ですので、スパチョークはね、ベンチにも入らないで、リーグ戦に備えることになりました。で、結果はPK 戦の末に札幌が勝っております。
สุภโชคจะไม่นั่งสำรองเตรียมลุยศึกลีก ส่งผลให้ซัปโปโรเป็นฝ่ายชนะหลังดวลจุดโทษแม้ว่าคู่ต่อสู้ของเราจะเป็น J3 และอันดับต่ำกว่าแต่เราก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการเล่นกับสมาชิกที่ดีที่สุดของเราคู่ต่อสู้ขึ้นนำ1 แต้มซัปโปโรตามทันสกอร์ในครึ่งหลัง
相手はね、J3 で格下だったんですけどもそこベストメンバーで挑んできたものもありまして、かなり苦戦いたしました。で、1 点先制されて、同点に追いついたのは後半のアディショナルタイム。もう本当にギリギリのね、戦いでした。
มันเป็นการต่อสู้ที่สูสีกันมาก
で、内容的にもあんまり褒められたものじゃなかっ
เนื้อหาไม่ได้รับคำชมมากนักและความน่าดึงดูดใจของคนหนุ่มสาวก็ไม่ค่อยดีนัก
たのと、若手のアピールもね、いまいち不足してたんですけどもね。粘り強く泥臭く戦って
ความจริงที่ว่าคุณต่อสู้อย่างดื้อรั้นและดื้อรั้นและได้รับชัยชนะจะได้รับการชื่นชมพวกเขาจะสามารถนำโมเมนตัมนี้ไปสู่ลีกได้หรือไม่เลแวงคัพได้ผ่านเข้าสู่รอบเพลย์ออฟแล้วและเป็นเรื่องดีที่ผู้เล่นรุ่นเยาว์มีโอกาสอีก 2 ครั้งที่จะแสดงตัวตน
勝ったってことはね、評価されるんじゃないかな。で、この勢いをリーグ戦に持っていくことができるかどうかと。で、ルヴァンカップはプレーオフステージに進出することができまして、若手のアピールの機会がね、あと2 回増えたことはプラスです。第16節の鹿島アントラーズ戦。
นัดที่ 16 คาชิมะแอนเลอร์ส
で、この試合は
แมตช์นี้มีชื่อว่า Thailand Fiesta และเราจะแจ้งให้ทุกคนทราบถึงเสน่ห์ของประเทศไทยโดยจัดขึ้นภายใต้ธีมของ
タイフェスタ。タイフェスタと題して、みんなにタイの魅力を知ってもらおうといったテーマで開催されました。で、試合会場にはね、
มีรถตุ๊กๆจัดแสดงที่สถานที่จัดการแข่งขัน
トゥクトゥクが展示されていたり、もうムエタイの選手にね、
มีการแสดงภาพถ่ายนักกีฬาที่แต่งกายเป็นนักกีฬามวยไทย
扮した選手の写真が飾られていたり、タイ式マッサージのね、
มีการทดลองนวดแผนไทยและมีอาหารไทยหลากหลายรายการเรียงรายอยู่บนระเบียงกลางแจ้ง
体験台があったり、で、屋外テラスにはね、数々のタイ料理が並んでおりました。で、残念ながら私はね、用事があったんでね、会場が時間ギリギリになってしまったんで、
น่าเสียดายที่ฉันมีสิ่งที่ต้องทำและสามารถไปถึงสถานที่จัดงานได้ในนาทีสุดท้าย ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถเพลิดเพลินไปกับมันได้อย่างเต็มที่
それらをね、堪能することができませんでした。で、抽選で、
มีของขวัญที่ฉันสามารถถูกลอตเตอรี่ไปเที่ยวเมืองไทยได้แต่ฉันก็แพ้เช่นกัน
タイ旅行が当たるプレゼントもあったんですよね。それもね、見事に外れてしまったと。これもね、自力でタイまで遊びに行くしかないかなと思いましたね。
ตอนนี้ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเดินทางมาเมืองไทยด้วยตัวเองอีกอย่างอาหารไทยที่ฉันชอบคือข้าวมันไก่
で、ちなみにね、私好きなタイ料理はね、カオマンガイ。で、試合の方なんですけどね、
เกมนี้แพ้โดยสิ้นเชิง 0-3
0-3で完敗です。
ซัปโปโรไม่มีจุดดีเลยขาดความทะเยอทะยานทำอะไรไม่ได้เลยและพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิงอาโอกิที่มีรูปร่างดีก่อนการแข่งขันได้รับการปล่อยตัวเนื่องจากอาการบาดเจ็บมูซาชิยังกลับมาไม่ได้ที่แย่ไปกว่านั้นมิยาซาวะและคอนโดก็หายไปเช่นกันดูเหมือนว่าจะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอาซาโนะก็ต้องพักเนื่องจากอาการบาดเจ็บเช่นกัน
全くいいところがなくて、もう覇気もなんかも何にもできずに完敗でした。で、試合前にね、好調だった青木の負傷離脱がリリースされておりで、武蔵はまだ戻ってくることができていません。で、おまけに宮沢と近藤も軽く痛めたらしくて、この試合は不在でした。浅野も離脱している。もうここに来て負傷者続出。
จึงมีอาการบาดเจ็บมากมายที่นี่และผู้เล่นที่เข้าร่วมการแข่งขันเลแวงคัพก็หมดแรง
もうね、そしてルヴァンカップに出場した選手っていうのはね、疲労困憊です。もう疲労困憊です。もう戦う前から満身創痍の状態でした。
ก่อนการสู้รบซัปโปโรยังเต็มไปด้วยอาการบาดเจ็บ
で、スパチョークはもちろんスタメン出場でした。
สุภโชคจะอยู่ตัวจริงแน่นอน
で、前半に
ในครึ่งแรกเขายิงลูกห่วงได้อย่างน่าประหลาดใจ
意表をついたループシュートね。ループシュート放ったんですけど、惜しくもね、あと少しのところで、
แต่น่าเสียดายที่พลาดประตูไปเท่านั้น
これ、ゴールから外てしまったんです。札幌の見せ場っていうのは、このスパチョークのシュートだけでした。
ไฮไลท์เดียวของซัปโปโรคือลูกยิงของสุภโชค
他には全く見るべきものがありませんでした。で、スパチョークはチームトップのスプリント回数
ไม่มีอะไรให้ดูเลย สุภโชคนำทีมด้วยการวิ่ง 20 แดช
20回
สุภโชคพยายามจะแซงหลังคู่ต่อสู้แต่จ่ายบอลไม่ออกนักเตะคนอื่นๆเคลื่อนไหวน้อย
記録しておりました。で、裏に抜け出す動きも取っていたんですけど、そこにパスが出てこないんです。
มันเป็นเกมที่แย่ที่สุดของฤดูกาลที่มีการประสานงานที่ย่ำแย่และไม่มีศักยภาพเลย
他の選手の動き出しが少ない。で、連動性に乏しくて可能性が全く見えないね。もう今季ワーストの試合でした。
หลังแมตช์โคไมกล่าวว่าอัญประกาศเดี่ยวเปิดอัญประกาศเดี่ยวเปิดฉันไม่มีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้
で、試合後ね、お前は闘志がなかった。で、岡村は
โอคามูระแสดงความคิดเห็นว่าอัญประกาศเดี่ยวเปิดอัญประกาศเดี่ยวเปิดเราไม่ได้พยายามทำอะไรเลยวันนี้แย่มากมันเป็นเกมที่แย่มากโดยไม่แสดงทัศนคติต่อการต่อสู้
自分たちが何もしようとしなかった。今日はひどいコメントをするなど、そもそもね、戦う姿勢が見えないひどい試合です。もうタイフェスタなのにもう何をやってんだと。
คุณกำลังทำอะไรอยู่ถึงแม้จะเป็นเทศกาล Thailand สุภโชคได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนประเทศไทยรอบคัดเลือกรอบ2ของฟุตบอลโลกเอเชียจะจัดขึ้นในเดือนมิถุนายนและสุภโชคได้รับเลือกให้เป็นสมาชิกของทีม
スパチョークのタイ代表選出。で、6 月にはね、ワールドカップのアジア2次予選が行われますけれども、スパチョークはね、順当にメンバーに選出されましたね。
ช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับประเทศไทย
タイにとっては正念場でございます。中国とシンガポールにね、
การชนะจีนและสิงคโปร์ติดต่อกันถือเป็นสิ่งสำคัญ
連勝が必須になるでしょう。で、まずはね、二次予選の突破を
ก่อนอื่นผมอยากให้คุณผ่านรอบ2ไปได้
ね、期待しております。私もね、
ฉันจะสนับสนุนคุณเบื้องหลังด้วย
もう、陰ながら応援しております。頑張れ、タイ代表。
ขอให้โชคดีนะตัวแทนประเทศไทยอยากให้สุภโชคเข้ารอบ2 แล้วกลับมาได้
で、スパチョークには、二次予選のね、突破をまず決めて、帰ってきてもらいたいなと。で、6 月2 日の東京ヴェルディ戦の後に代表に合流するということ
เข้าร่วมทีมชาติหลังเกมกับโตเกียวเวอร์ดี้เมื่อวันที่ 6/2
で、ルヴァンカップと天皇杯は、欠場になる見込みです。
สุภโชคคาดว่าจะขาดเลเว่นคัพและเอ็มเพอเรอร์คัพ
で、その間にチームはね、少しでも調子を取り戻してほしいなと。
ระหว่างนี้ผมอยากให้ทีมได้ฟอร์มคืนบ้าง สุภโชคกลับมามีชัยชนะซัปโปโรยังชนะและปรับปรุงผลงานพร้อมต้อนรับสุภโชคมิถุนายนเริ่มต้นที่นี่
スパチョークはで、札幌も調子を上げて、スパチョークを迎え入れる。6月はね、ここからかなと思います。で、心配なのは、
สิ่งที่ฉันกังวลคืออาการของเขาในขณะที่เขาจะแข่งขันในเกมติดต่อกันและอาการบาดเจ็บของเขา
連戦をね、戦うスパチョークのコンディション。あとね、怪我ですね。で、今季からチームは
เริ่มฤดูกาลนี้ทางทีมงานเริ่มวัดความเหนื่อยล้าโดยการตรวจเลือดปรากฏว่าสามารถวัด
血液検査でね、疲労感などを測定するようになりました。で、スパチョークはね、
ความเหนื่อยล้าสะสมได้จากสุภโชค
疲労の値がね、出てるらしいんですよ。疲労してるっていう値が出てるみたいです。で、
แม้แต่ในเกมเมื่อวันก่อนเขาก็แสดงท่าทางถูหลังต้นขาของเขา
先日の試合でもね、もも裏をこうさするようなね、仕草を見せていました。
ฉันหวังว่าฉันจะไม่ได้รับบาดเจ็บจากความเหนื่อยล้าสะสม
蓄積した疲労がね、原因で、怪我しなきゃね、いいなと思ってるんですけどね。
นั่นคือทั้งหมดสำหรับครั้งนี้ซัปโปโรขาดกำลังทหารและการต่อสู้ที่ยากลำบากยังดำเนินต่อไป
はい、というわけで、今回は以上となります。札幌はもう戦力が足りずにね、苦しい戦いが続いております。
หน้าต่างการโอนย้ายช่วงฤดูร้อนจะเปิดขึ้นเร็วๆนี้ GM มิกามิระบุไว้อย่างชัดเจนว่าเขาจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีม
もうすぐね、夏のウィンドウが開きます。三上GM は補強を明言しておりますので、そこまでね、
ดังนั้นประเด็นสำคัญน่าจะอยู่ที่วิธีการเอาตัวรอดจนถึงตอนนั้น
いかにしのぐかがポイントになってきそう。幸いなことに、
โชคดีที่คะแนนระหว่างเรากับทีมที่เหลือไม่ได้ห่างกันมากนัก
残留圏との勝ち点差はあまり開いていません。
ฉันหวังได้แค่โต้กลับจากช่วงซัมเมอร์เท่านั้น
からの逆襲をね、願うしかないですね。で、繰り返しになるんですけど、
ขอให้สุภโชคระมัดระวังอาการบาดเจ็บอีกครั้งหนึ่ง
スパチョークにはね、怪我に気をつけてもらいたいですね。
ในฐานะนักเตะเพียงคนเดียวที่รู้สึกว่าตนเองมีศักยภาพในตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นผู้กุมชะตากรรมของซัปโปโรในฤดูกาลนี้ฉันหวังว่าทีมงานจะระมัดระวังในการใช้งานของเขา
今唯一ね、可能性感じる選手といったら、今季の札幌のね、面を握ってると言えるんじゃないかな。チームもね、彼の起用方法に十分にね、注意してほしいなと。ご視聴ありがとうございました。
ขอบคุณสำหรับการรับชมของคุณหากคุณสนุกกับมันแม้แต่น้อยโปรดสมัครรับข้อมูลช่องและให้คะแนนเราสูง
少しでも楽しんでいただけたらね、チャンネル登録と高評価をね、ぜひお願いいたします。
แล้วพบกันใหม่ครับ
それではまた会いましょう。
ลาก่อน
さようなら。